กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติมีผลบังคับใช้เมื่อเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของคืนวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา หนึ่ง ชั่วโมงก่อนถึงวันครบรอบ ยี่สิบสาม ปีฮ่องกงกลับคืนสู่มาตุภูมินะครับ การบังคับใช้กฎหมายนี้ครอบคลุมตั้งแต่ผู้มีถิ่นพำนักถาวร ผู้ไม่มีถิ่นพำนักถาวรไปจนถึงการกระทำนอกแผ่นดิน และไม่มีผลบังคับใช้ย้อนหลังครับนอกจากนี้ยังกำหนดให้สำนักงานด้านความมั่นคงแห่งชาติและเจ้าหน้าที่ของจีน ซึ่งมีหน้าที่เก็บรวบรวมข้อมูลข่าวกรอง และจัดการกับอาชญากรรมต่อความมั่นคงแห่งชาติ อยู่เหนือขอบเขตอำนาจศาลฮ่องกงด้วยนะครับ ขณะที่ฮ่องกงจะต้องจัดตั้งคณะกรรมการด้านความมั่นคงแห่งชาติขึ้นมา โดยมีที่ปรึกษาที่ได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากรัฐบาลจีน ขณะที่ผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงมีอำนาจแต่งตั้งผู้พิพากษาขึ้นมาพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงโดยเฉพาะครับ ความผิดตามกฎหมายฉบับนี้มีทั้งหมด สี่ ประเภท ตั้งแต่การแบ่งแยกดินแดน การล้มล้างอำนาจการปกครอง การก่อการร้าย ไปจนถึงการสมรู้ร่วมคิดกับต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน โดยการก่อการร้ายครอบคลุมการใช้คำพูดในเชิงคุกคาม การใช้ความรุนแรง รวมทั้งการทำลายระบบสาธารณูปโภค และระบบขนส่งสาธารณะ ผู้กระทำความผิดอาจต้องโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปี ไปจนถึงจำคุกตลอดชีวิต รวมทั้งถูกตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง และดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ ขณะที่บริษัทหรือกลุ่มองค์กรที่ละเมิดกฎหมายฉบับนี้จะถูกปรับ หรืออาจถึงขั้นถูกระงับกิจการชั่วคราว นอกจากนี้ยังให้อำนาจเจ้าหน้าที่คอยสอดแนมหรือดักฟังโทรศัพท์ผู้ต้องสงสัยที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ กฎหมายฉบับนี้ยังกำหนดเงื่อนไขเปิดทางให้จีนสามารถเข้ามาควบคุมการดำเนินคดีในฮ่องกงได้ใน สาม กรณีนะครับ กรณีแรกคือคดีที่มีการแทรกแซงจากต่างชาติ กรณีที่สองคือคดีที่มีความร้ายแรงมาก และกรณีสุดท้ายจะเกิดขึ้นเมื่อความมั่นคงแห่งชาติกำลังเผชิญกับภัยคุกคามรุนแรงครับ สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติและทางการฮ่องกงสามารถยื่นคำร้องขอส่งต่อคดีไปพิจารณาต่อในจีนแผ่นดินใหญ่ได้ สำนักงานอัยการประชาชนสูงสุดจะดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดี และศาลประชาชนสูงสุดเป็นผู้พิจารณาคดี บางคดีอาจถูกจัดให้เป็นการพิจารณาคดีลับ ไม่มีคณะลูกขุน และเผยแพร่คำพิพากษาต่อสาธารณะในภายหลัง
ในความเห็นของผมอ่ะใช่เลยนะครับหนึ่งประเทศสองระบบเนี่ยนะครับมัน ไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปแล้วเนาะอย่างน้อยเนี่ยนะครับในด้านของระบบยุติธรรมนะฮะคือกฎหมายฉบับนี้มันเป็นกฎหมายอย่าลืมว่ามันคือกฎหมายที่ออกโดยคณะกรรมการประจำแห่งสภาประชาชนแห่งชาติจีนกฎหมายที่ออกโดยสภานิติบัญญัติ ของฮ่องกง นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้มันเท่ากับว่าจีนเนี่ยได้ใช้กฎหมายจากส่วนกลางนี่แหละเข้ามาควบคุมความเคลื่อนไหวทางการเมืองของชาวฮ่องกงในมุมมองของจีนจีนเขาก็บอกว่าสิ่งที่เรียกว่าหนึ่งประเทศสองระบบเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยฮ่องกงก็ยังมีระบบยุติธรรมเป็นของตนเองเพียงแต่มีบางเรื่องเท่านั้นแหละทางจีนบอกว่าจะมีเรื่องเพียงไม่กี่เรื่องที่มันสำคัญต่อ ความมั่นคงของชาติอย่างยิ่งยวดนะที่จะต้องให้รัฐบาลกลางที่ปักกิ่งเป็นผู้ดูแล
ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากจีนบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ โจชัว หว่อง นักเคลื่อนไหวชาวฮ่องกง ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มเดโมซิสโต ซึ่งเป็นกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกง ขณะที่นาธานลอ แกนนำของกลุ่มเดโมซิสโต ตัดสินใจประกาศถอนตัวออกจากกลุ่ม และเดินทางออกจากฮ่องกง
We stand for rules and obligations, and
บอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษ ประกาศจุดยืนพร้อมเปิดทางให้ชาวฮ่องกงผู้ถือหนังสือเดินทางสัญชาติอังกฤษนอกราชอาณาจักรหรือ บี เอ็น โอ ให้สามารถพำนัก ทำงาน และยื่นขอสัญชาติอังกฤษได้ในอนาคต นอกจากนี้ยังระบุว่าการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ ถือเป็นการละเมิดปฏิญญาร่วมจีนอังกฤษที่ทั้งสองประเทศลงนามร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อปูทางสู่การส่งมอบฮ่องกงคืนให้แก่จีน ภายใต้หลักการหนึ่งประเทศสองระบบ หลักการหนึ่งประเทศสองระบบเปิดทางให้ฮ่องกงมีอิสระในการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจการค้าและกระบวนการยุติธรรมเป็นเวลา ห้าสิบ ปี ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ขณะที่การดำเนินนโยบายด้านการทหารและการต่างประเทศยังขึ้นตรงต่อรัฐบาลจีน แต่การบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติทำให้เกิดความกังวลว่ากฎหมายฉบับนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบหลักการหนึ่งประเทศสองระบบครับ
Well, the answer to both questions is yes and yes.
ขณะที่นายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย
Uh, in the first instance, uh, we do find
ระบุว่ารัฐบาลกำลังพิจารณา
uh, these events very concerning, and
ข้อเสนอให้วีซ่าคุ้มครองชั่วคราวแก่ชาวฮ่องกง และอาจจะอนุญาตให้ชาวฮ่องกงสามารถลี้ภัยเข้ามาอาศัยในออสเตรเลียได้สูงสุด สาม ปี ส่วนสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐลงมติรับรองกฎหมายลงโทษธนาคารที่ทำธุรกิจกับเจ้าหน้าที่จีนที่มีส่วนในการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคง และยื่นไม้ต่อให้สมาชิกวุฒิสภาพิจารณาก่อนที่จะยื่นเสนอต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้ลงนามรับรองต่อไป
ผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยไอ้ ทำอะไรทั้งหลายของประเทศโลกตะวันตกที่มีปฏิกิริยาต่อกฎหมายฉบับนี้เนี่ยขั้นแรกเลยเนี่ยมันคือเป็น political action คือมันเป็นการกระทำทางการเมืองอย่างน้อยนะคุณเช่นคุณเป็นสส อยู่ในสภาล่างของสหรัฐเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ต้องแสดงออกให้คนที่เลือกคุณมาเป็นสสเนี่ยเห็นนะว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ที่ปกป้องสิ่งที่เรียกว่าสิทธิมนุษยชนหรือสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานเนาะหรือเช่นเดียวกับกรณีของนายกรัฐมนตรีอังกฤษก็เช่นเดียวกันนะฮะงั้นเขาจำเป็นต้องพูดอยู่แล้วล่ะนะฮะโดยลักษณะ ข เนเจอร์ในทางการเมือง ถ้าโลกตะวันตกจะมีมาตรการอะไรบีบจีนมากๆเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดผลเสียอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับชาวต่างชาติที่ทำงาน ไม่ว่าจะทำงานอยู่ทั้งในฮ่องกงหรือในจีนแผ่นใหญ่ คนพวกนี้อาจจะถูกเจ้าหน้าที่ของจีนดำเนินคดีอะไรต่างๆได้ มีความเสี่ยงสูงมากที่คนเหล่านี้จะกลายเป็นหมากในทางการเมืองระหว่างประเทศในการเผชิญหน้าระหว่างจีนกับโลกตะวันตก
แม้ว่าก่อนหน้านี้ฮ่องกงจะครองสถานภาพการเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเสรีภาพภายใต้หลักการหนึ่งประเทศสองระบบ แต่การเดินหน้ากระชับอำนาจด้วยการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติกลับสวนทางกับหลักการนี้อย่างสิ้นเชิง พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน